อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วย อ่ะอ่ะอ่ะ เด็กๆคนไหนฟันผุมาให้หมอคนนี้ถอนให้ไหมจ๊ะ บอกไว้เลยนะ ว่าสัญญาว่าจะถอนแบบไม่เจ็บ เชื่อหมอสิ ลองถอนได้เลย ไม่เอา เฮ้ย วันนี้เรามาถอนฟันดีกว่า แล้วฟันผุอ่ะ เจ็บฟันไปหมดแล้ว นี่หนู นั่งรอหมอได้เลยนะจ๊ะ หมอกำลังถอนฟันให้เด็กอยู่จ้ะ รอคิวใบที่สองได้เลยนะ เชิญเลย หมอรับรอง เอ๊ะ ทำไมเสียงแปลกๆจัง สวัสดีค่ะ พบกับใจบุญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเล่น map Obby อะไรไม่รู้นะคะ ที่แน่ๆคือเป็นหมอฟันค่ะ หนีจากหมอฟันแพทย์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาหนีกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ โห เหมือนสายไฟอ่ะ แต่ไม่ใช่สายไฟนะคะทุกคน มันคือยาสีฟัน ต่อไปนะคะ เอ้ย เขาบอกว่าให้กดตรงนี้ก่อน ปุ่มสีแดง เออ ปุ่มสีแดงทำให้เราแบบว่าเดินไปได้นะคะ แต่ต้องรอจังหวะด้วยเนาะ เดี๋ยวพอทีนี้หล่นอีก ใช่ เห็นไหม อุ๊ย ฟันปลอม เหมือนของคุณยายเลยอ่ะ คุณยายฟันหลอ ต่อไปนะคะ จะไม่พูดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ค้นหากุญแจเพื่อเปิดประตู โอเคจ้า เหมือนเคยบอกว่าในนี้มีไหม ไม่มีอ่ะ ฉันเดาต้องอยู่ในแถวๆนี้แน่นอน ฉันเดาไม่ผิด ไม่มีเลย กุญแจก็ไม่มี นี่ก็ไม่มีอ่ะ บนนี้ไม่มีนะทุกคน ก็แสดงว่าเราก็ต้องหาตรงนั้นด้วย ไม่งั้นเราก็จะแบบเดิม ฮันน่าเจอกุญแจแล้วค่ะทุกคนสีเหลืองอ๋อยเลย ใครกล้ามาถอนฟันไหมเนี่ย โห ไปจ้ากุญแจ ว้าย ทุกคนมันค้างแน่เลย <laughs> เราพ้นไปอย่างชิวๆนะคะ อุ้ยระวังนะทุกคน ระวัง น้ำแดง คุณหนู คนนั้นน่ะ มาถอนฟันไหมจ๊ะ ใครล่ะกล้าจะถอนฟัน ยินดีต้อนรับสู่โรงงานเล็กๆของฉัน แกต้องมาถอนฟันกับฉัน แกเข้ามาห้ามออกไป เพราะฉันล็อกกุญแจไว้แล้ว ไม่มีทางที่จะต้องเลี้ยวกลับได้อย่างแน่นอน โธ่คุณหมอ คิดเหรอว่าฉันจะออกไปไม่ได้ ฉันออกไปได้แน่นอน สมน้ำหน้า แกจะผ่านไปยังไงก็แกผ่านไปเลย ดีนะที่มันได้โดนขาฉัน ไม่งั้นนะ ฉันคงตายไปนานแล้ว ตุยเย่ลาลาเบ้ไอโกะไปนานแล้ว ต่อไปนะคะ ยาสีฟันเหมือนเดิมค่ะ ก็มันเหมือนยาสีฟันจริงๆเนาะ ตุยเย่อาราเบ้ไอโกะอีกแล้วค่ะทุกคน อ่าฮะ แบบนี้แหละ คุยประตูออกไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องขึ้นลิฟต์อยู่ดี ทุกคนมันอยู่ที่เดิม ดูนะคะทุกคน ดูหนึ่ง อยู่ที่เดิม นะคะทุกคน เห็นไหมคะ อยู่ที่เดิม แต่แค่เปลี่ยนฉากตรงนี้เฉยๆ หูใครกินหมากฝรั่งอะไรแถวนี้วะเนี่ย โคตรเยอะเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะกระโดดห้ามให้โดนหมากฝรั่งเขาเด็ดขาด เฮ้ย แป๊บเดียวใกล้ถึงแล้ว มาจากหน้าอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวว่าไม่น่าใช่แล้วนะ ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องเลือก ยินดีต้อนรับสู่หมอฟัน ไม่เอา อะ โอ๊ย ตุยอีกแล้ว สมน้ำหน้า มาเล่นกับฉัน อีกละ ฉันไม่น่ามาหาหมอฟันที่นี่เลย ร้านก็แย่ ตุยเย่แต่ละเบ้ไอโกะชะมัด ทุกคนเราต้องหาจังหวะใช่ไหมเนี่ย ว่าเกือบ ที่แปลว่าไม่เกือบ เกือบเกือบเกือบนะคะ เกือบ มันยากนะทุกคนแบบนี้ แต่ว่าไม่เล่นอะ โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไปเลย เร็วเร็วเร็วผ่านมาแล้ว เย้ทุกคน หลังคามันลื่น หลังคามันลื่นไง หลังคามันลื่น หลังคามันลื่นไง หลังคามันลื่น หลังคามันลื่น แล้วพอทีนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเลย อ่ะฮะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปอะไรไม่รู้ค่ะ เฮ้ยเพื่อน สารเสพติด สารเคมีทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน เรามาใกล้ถึงจุดจบแล้ว ใกล้แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ละ ขึ้นตามเพื่อนเลย โอ้ ทำไมมันอะไรยาวขนาดนี้เนี่ย ท่ออะไรมันยาวเบอร์นี้ นะฮะ วันนี้เราตุยอ่ะ ตุยเย่แต่ละปีไอ้กบเลยอ่ะ อุ้ย เราใช้วิธีนี้ ผ่าน ต่อไปนะคะ เลือก โอเคได้ ยังไง อุ้ย ไม่เอา อันเนี้ย ว้าย ว้ายตายแหละ ต แล้ว ท่ออะไรเนี่ยยาว เปิดมาแบบโคตรยาวอ่ะ ตกอีกแล้วสารเคมี โอ้ย เป็นไรไม่รู้โห โอ้ ทุกคนมันไม่รู้ไงว่าให้กระโดดไปทางนู้นไม่ใช่กระโดดไปทางนี้ ว่าคนมันไม่รู้ไง เสียวตกอ่ะทุกคน เสียวเสียวมากเสียวมากเสียวมาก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  ช่วยฉันด้วย หมอถอนฟันให้ยังไม่เป็นพอใจเลยฟันที่ฉันใช้แล้วมันสะอาดแต่มันกลับกลายเป็น ไม่เป็นไร เราไปในปากเขากัน เขากินอะไรเยอะหรือเปล่าโอ้ my god ทุกคนเราเดินได้ เราเดินได้โอ้ไม่เป็นไร ไปกันค่ะ รันโอ้ยไม่เห็นจะได้เลย เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน โห สารเคมี สำหรับฉัน ไป มันไม่ได้อะทุกคนมันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้อะมันไม่ได้ อะ มันไม่ได้ กว่าจะถึงเนาะ ไปกันเลยค่ะ เรียวแหละอันนี้คือเส้นเลือดนะคะทุกคนเส้นเลือดประสาท หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะที่แน่ๆคือ เราไปได้เอ้าทำไมเดินช้าขึ้นเรื่อยๆอะ โอ้โหที่นี่คือที่ไหนเนี่ยทำไมรู้สึกว่าแปลกๆขึ้น แปลกขึ้นตั้งแต่ตรงนั้นเลย มันตกไงมันจะเจ็บได้ไงล่ะมันตกไงมันเจ็บได้ นี่นะคะ ไปเลย ฮันแน่ ไอ้ย่าลังกาเลยออกมาจากตูดตู้เลย ตูดตู้ของเขา เฮลิคอปเตอร์ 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 ใช่ไหมเนี่ยใช่เรื่องจริงใช่ไหมตบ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 ไม่จริง ขึ้นเลยจ้า เฮลิคอปเตอร์ โอ้ มาดูกันนะคะว่ามันจะไปไหนกัน bye bye นะเด็กน้อยไว้เจอกันใหม่ โอ้โห ไปเลย ไปเลย ไปเลยชิวๆไปเลย เรารอดจากหมอฟันแล้ว เยอะเออเอะอะเยอะไปเยอะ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  อุ้ยโดดสูงมากเลยอ่ะ โอ้โดดสูงมาก ไปเร็วอย่างโคตรเร็ว กลับไปที่เดิม เออแรงทันใจ เราชอบมากแรงทันใจสุดๆ งั้นเอาไปว่าขอบคุณค่ะที่สดับดูนะคะ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย